เราจะดู ผู้ประสบภัยทางน้ำ <laughs> มีโปรท่านหนึ่งกล่าวไว้ว่าเอาคันเสียบไว้ข้างไข่ครับแล้วก็ ลากมันกลับมา
เรื่องหลิวครบจบที่ ST
นี่ไม่รู้ว่าเรือจะล่มหรือว่า <laughs> ลำบังสภาพเรือนี่ก็
ผลิตภัณฑ์ความงามเพน
วิธีหลิวโนเซฟอ่ะเนี่ย วิธีหลิวโนเซฟ
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ Earth Day ครั้งในวันสบายๆกับไลฟ์สไตล์ที่ผู้ชายก็ทำกัน คลิปนี้จะเป็นคลิปบรรยากาศเก็บตกหลังการแข่งที่บ่อตกปลาบ้านในโอ จะเป็นคลิปอะไรที่หลุดออกมา เชิญรับชมได้เลยครับ
ตอนนี้นะครับก็ โอ้โห นะครับเขาเรียกว่า นายใหญ่เอที นายใหญ่เอที เล่นเองครับอยากลองของใหญ่ ไม่ใหญ่เท่าไหร่แล้ว
สวิงสวิงได้ครับ
ครับกับ Giant Crane
สวิงข้างหลังอะไอตัวเล็กมาทัน
ไม่มี
อันนี้ครับ
สวิงเร็ว
เคยดูคลิป earthday เปล่าเฟียบมันไหม เคยดูคลิป earthday ไหมไม่เคยเหรอไม่เคยทำไม่เป็นอันเดย์ <laughs>
เป็นไงเทพเจ้า Earth Day วันนี้
โอ้โหตอกหลายรอบไม่อยากวัดเดี๋ยวได้ตำแหน่ง
แหมคุยไปคุยมา
<laughs>
เนี่ยเราอะปลาใหญ่เสียดาย ต้องใช้อิชิกาวะ
โอเค
นี่มันเด็ก
เด็กอ๋อนี่ตบเด็กอ๋อ <laughs> นี่อันนี้ชาวบ้านพายเรือตกปลาเนี่ย
แกตกปลาอยู่ในคลองนะครับแล้วจังหวะแกตักไก่เข้านะครับ
นี่
ตายตายกลับไม่ได้แล้ววันเนี้ย
วิธีริวโนเซฟอ่ะเนี่ย วิธีริวโนเซฟ
ไม่แค่อัดปลาก็ลำบากแล้วต้องพายเรือ
น้ำใจกระโห้ตัวนั้นก็มากคันนี้
ไม่ให้เขาขึ้นเรือให้ได้ก่อนเถอะตอนนี้
ให้ขึ้นจากน้ำให้ได้ก่อนใช่ไหม
โดนไปเลย
โอ้ยระวังคว่ำนะ
แน่เลยตัวเนี้ย
โอ้โห
ลากเรือไปริ้วเลย
เฮ้ยมาดูปลาลากเรือนี่
ไม่เข้ามาฝั่งนี้เลยนะปลา
ยังไงก็ อนุรักษ์กะเพราไว้ก่อนนะ
ก็เดี๋ยวขึ้นมาก็ตัดมาชิ้นหนึ่งผัดกะเพราเลย
พี่ตายนี่คันเอ็กทีเขาต้องตกอย่างนี้ นี่คันเอ็กทีตกงี้
เจอเรือกะเพราด้วย
แก๊สก็บอกแล้วแก๊สก็โอ้ผัดปลาหมึกแทน
มันนี่มันลากย้อนไปย้อนมา
ไม่ยอมเข้าฝั่งนี้ด้วย
มีตะปิวไปด้วย ลากเรือ
ตีสปิวใส่เรือได้ไหมเราลากเรือมา
ไม่ยอมตองโดน
ไม่ ตัวเรือมันไม่มีศูนย์ถ่วง พอที่จะหลังปลาได้ไง
ถ้าเป็นคายักอะนะปักไว้กับที่เสียบคันนะ จำไป
อยาก
โอเคมีโปรท่านหนึ่งกล่าวไว้ว่าเอาคันเสียบไว้ข้างไข่ครับแล้วก็ ลากมันกลับมา
ไม่เรือหมุนไง
เอาเรือเอาคันเสียบไว้ข้างไข่ใช้ไข่เป็นแรงดัน
หรือว่าเรียกว่าเอาไข่ช่วยงัด
เอาละครับมาแล้ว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 โอเค เดี๋ยวดูว่าใครจะจบเกมนี้นะครับ นี่ไม่รู้ว่าเรือจะล่มหรือว่า <laughs> ลำพังสภาพเรือนี้ก็
ไม่ยอมเว้ย
ไอเกมคลิปนี้แล้วมึงกับปลาขึ้นได้มึงดักอ่ะ
ไม่ใกล้แล้วยื่นไม้พายผม
ลอยไปกระทงเลย
แต่เราไม่เข้า
<laughs>
โอเคนะครับ เราจะดู ผู้ประสบภัยทางน้ำ
ดูแล้วเขา
<laughs> นักตกปลากับผู้ประสบภัยทางน้ำ
ไปเลยเข้าฝั่งนู้นไปเลยเข้าฝั่งนู้นไปเลย
ตามเพื่อนอยู่
ตอนนี้ครับเราต้องดูว่า
ไม่เข้าหรอกพี่ เดี๋ยวมันก็สวนออกชุมชน
เฮ้ยนี่เดี๋ยวมันก็ลากกลับมาแล้ว
หาไม้ยาวๆมาอันนึงดิให้เขาจับไง
ไม้พายไม้พายส่งมาไม้พายส่งมา
วนมาละวนมาละ เดี๋ยวผมจับเรือให้
จับไม้พายเขาดีกว่า
ได้ เฮ้ยมาทางนี้เข้ามาแน่
ยื่นไม้พายมายื่นไม้พายมา
เดี๋ยวขึ้นจากเรือขึ้นฝั่งเลยนะ
ไม้พายมาก่อน
เอาขึ้นฝั่งมาเลยขึ้นฝั่งมาเลย
เอาส่งคานขึ้นฝั่งมาอัดเลยอัดเอง
อัดเลยอัดเลย
โอ้โห
ระวังหลังคาระวังหลังคาออกไปเลยออกซ้ายเลยออกซ้ายเลย
ใจเย็นๆเอาตัวเอาตัวเอาตัวเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
อันนี้กันนี่เราก็เทคกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้นี่ลากอันนี้ไม่ใช่อันนี้จูงนะงานจูง
อย่ามันเข้าใกล้เข้าใกล้เดินเข้าใกล้เดินเข้าใกล้อย่าให้มันลงต่ำ เออถอยหลังเดินไปเดินไป อย่า ให้เอียง
ระวังระวัง
ข้างล่างไป ใช่ครับ
ตั้งไว้ตั้งไว้
โอ้โห
เท่